โอเค กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว SRP Channel ด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันที่ผมเบื่อๆเซ็งๆในวันอาทิตย์นะครับ <sighs> Grab ก็วิ่งไม่ได้ งานน้อยมากครับ Grab กล้าพูดเลยน้อยมาก เพราะว่าผมไม่ได้ Grab นะครับ เออคือว่าวันนี้ผมก็จะมาเล่น อาร์ วี ในแก้เซ็งนะครับในการจะกดทีมฝ่ายตรงข้ามให้เละอีกข้างหนึ่งเลยนะครับ จะเล่นตัวอะไรนะ เดี๋ยวคนไปดูกันเลยโอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมก็กำลังจะเข้าเกมนะเดี๋ยวผมเข้าเกมก่อน จับคู่ไปเลย ไม่สนใจหรอกวันนี้หมั่นไส้หมั่นเคี้ยวมากเลยเดี๋ยวจะกดโอเคตอนนี้เราก็หาคู่ได้นะครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวจะเล่นตัวอะไร สู้ได้หมดอะครับ คือผม support tank carry คือแบบผมฟาร์ม jungle offlane อะไรเงี้ย mid lane ได้หมดอะครับ คือแบบผมสุดยอดอยู่แล้ว นะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาดูนะครับว่าผมจะได้เล่นตัวไหนแล้ว ผมจะแบกทีมได้ไหมครับใน rank Conqueror ครับ เมื่อวานหงุดหงิดมากเลย จะฟาร์มไปฟาร์ม แต่ก็โดนแย่งฟาร์มก็เซ็ง แล้วมาดูตาวันนี้นะครับ ว่าผมจะ ได้ฟาร์มหรือว่าไม่ได้ฟาร์มครับ แบรดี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 บอกหน่อยเอเลนดอร์แล้วกัน ฉันจะเล่น jungle ฉันจะเล่น support ฉันจะเล่นเดี๋ยวผม carry เอง ฉันจะเล่น carry ฉันจะเล่น carry เดี๋ยวผมจะโชว์ carry แบบ นะ โจ้ โอ้ฮายาเตะไปแล้ว ฮายาเตะไปแล้ว นี่นะครับ ผมจะเป็นแวนโนหนึ่งในทีมนี้นะครับ คือผมเทพมหาเทพแบบว่าไม่ไม่ฟาร์มไม่ฟาร์ม เดี๋ยวผมจะเล่นแวน จะให้รู้ไปเลยครับแวนโนหนึ่งของผมเป็นยังไง ผมมันเป็นเทพแวนอยู่แล้วครับ โอเคยังไงครับ แต่ผมถ้าผมได้ปุ๊บเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปที่ ตอนที่ผมจะเริ่มเล่นนะครับ โอเค อันนี้ผมไม่ขอพูดอะไรมากครับแบบ นะตอนนี้มาแบก ไม่ได้มาแจกกับน้องๆ
I love you.
เดี๋ยวจะได้รู้นะครับว่าแวน ของ First No หนึ่ง SRP Channel จะโหดสักแค่ไหน <laughs> แต่นะครับอยู่ตรงกลางนี่เลย ทีมเขาก็มีไฮเดียแต่อเลเตอร์เทรนแล้วก็คิวกอสรวมไปถึงคิกแน็กนะครับ สายไหนดีสายเวทหรือสายอะไรดีนะ เอาเอาเซตไอรูนมา เอารูนอะไรมาบ้าลืมดูรูน ล่าสุดผมเล่นแวนเวทนะครับแต่ไม่รู้ผมเอารูนอะไรมา เพราะผมเอาแวนป่านะครับ อู้อู้เจ็บเจ็บเจ็บกูเจ็บ เฮ้ยโตโร่ไม่เห็นเทนเหรอ เช็คป่าหน่อย คือเด้งเลือดจังวะ จังหวะนี้ first blood ไปแล้วครับน้องๆอือหือ คือเพื่อนผมทีมเวิร์กมาก เออเอออู้หูเกือบแตกโทษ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  หิวเหรอครับหิวเหรอครับ หิวเหรอครับหิวเหรอครับ คอมเมนต์กัน หิวเหรอครับ นะครับ หิวเหรอครับ เอาชิบหายแตก แตก กูช่วยเพื่อนไม่ทัน เฮ้ยโอ้โหที่ยีน่าทำอะไรอ่ะโอ้โห เกมสองอาทิตย์ป้อมบนกูแตก แล้วมันไม่สลับวะ แตกครับแตกจังหวะนี้ไม่แตก เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย อืม อุ้ยอุ้ย จังหวะนี้เมื่อกี้ทุกคนเป็นไงบ้างครับเห็นผมไหม คือแบบ อย่าให้พูด บอกเลยครับแวนโนหนึ่งแวนโนหนึ่ง ดีน่าผมก็ไม่ดูป้อมเลย ไม่ถึง ไม่จะเตะกับแตก แตกหมด แต่ โอ้ไม่มีใครดูป้อมบนอีกแล้วครับ หนีไม่พ้นครับจังหวะนี้แตกอย่างเดียว จุกจิกหมอยไปละจุกจิกหมอยจุกจิกหมอย ทำอะไรครับ ซ้อนเพื่อนหน่อยซ้อนเพื่อนหน่อย โอ้ย ตอนที่ผมที่ผมเงียบผมกำลังจริงจังนะครับทุกคน คือเล่นให้เด็กมันดูอะครับ ว่าฝีมือโนนหนึ่งแวนเป็นไง ที่สุดยอดคิวเลนตัวนี้สุดยอดมาก ขโมยบัฟมันขโมยบัฟมัน คิวเลนโดน จุกจิกหมอยจุกจิกหมอย ไม่รวมผมว่าแพ้ ตามสเต็ปเดิมอะไรอย่างเงี้ย บวกกันอีกแล้วเหรอ โอ้ผู้ได้บวกอะไรขนาดนั้นวะถอยก่อน กำลังจริงจังมากๆเลยนะครับเนี่ย ดูนะครับบนก็โดน เชื่อไหม ทีมผมมันดูดิมันห่วงคิวอะทุกคน อู้ป้อมไม่เอาแล้วอะคือจะโชว์อย่างเดียวเลยอะน่าเบื่อว่ะ อีหน้าเหมือนคนตาบอดพูดจริง คือแบบเลนยิงไม่ดูอะเดินเดินแบบเดินเดินแบบ กูจะไฟท์อย่างเดียวทีมไฟท์อะง่ายๆง่ายๆแต่ดูดิพอมามากันหมดเลย โอ้ โอ้ แค่ตัวเดินเขามีสองตัวมึงนี่แม่งห่วงคิวกันชิบหายเอาดิ จริงๆผมไม่เอาป้อมกันแล้วทุกคน เบื่อจริงทุกคนเบื่อจริง ผมแวนตัวเดียวเนี่ยกันที่อะไรได้บ้าเปล่าเหี้ยยีหน้าแม่ง โชว์อยู่ดูเอาอีกแล้ว โอ้ห่วย ถอยเข้าตะมีอะไรเนี่ย โอ้ น่าเบื่อ คือคิวเลนผมก็ไม่เอาอะไรแล้วไล่ฆ่าแล้ว
The great dragon has been summoned.
เฮ้ยปอโอมมึงดันคลิปหน่อยดีโอ้โหตาไม่เอาคลิปเลยอะ ตาไม่มองคลิปเลยอะ จะยื้อเพื่ออะไรก็ไม่รู้ยื้อแบบโชว์ skill โชว์กันอยู่นั่นน่ะ ดูคิวดูดิดูที่ทีมเราดิ ก็ยังไม่รู้อะแบบหลับหูหลับตาเล่นอะโอ้ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวโทษผมอีกเดี๋ยวคอยดูมันไม่มาเมอก็เสีย โอ้ ยังไม่แตก โอ้ไม่แตกแต่ที เอาให้เดินไม่ออกเลย คิวเลยนะ แตกแข็งแตกถึงพวกมึงงานยา โอ้โทรมาทำไมเนี่ย จบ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 
An enemy has been defeated. Victory!
โอเคครับ ตอนนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อาร์ โอ วี อี พี ที่สองนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ก็ได้มีแรงทำคลิปต่อๆไปเลยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำคลิปอะไรกันต่อ เดี๋ยวเราก็ติดตามกันไปนะครับ หรือถ้าใครอยากให้เล่นตัวไหน บอกผมคอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง SRP Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ